ถ้าแมลงวันถูกโจมตี จะต้องบินถอยหลังเท่านั้นถึงจะรอด การบินถอยหลังเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าแมลงวันถูกโจมตี จะต้องบินถอยหลังมันถึงจะรอด ก่อนอื่นเรามาดูแมลงวันตอนบินกันก่อนดีกว่า แมลงวันข้ามน้ำตาลแล้วบินตรงไปข้างหน้า ดูกันให้ชัดอีกครั้งครับ ไม่ว่าจะเป็นแมลงวันตัวไหนก็บินออกไปทางด้านข้าง งั้นคราวนี้เราจะลองโจมตีแมลงวันดู
โป๊ะเข้าให้
โอ้โหพวกมันบินหนีเร็วมาก
แม่เจ็บใจมากเลย
งั้นเรามาดูภาพผ่านกล้องความเร็วสูงกันครับ เห็นไหมครับ พอโดนโจมตีปุ๊บ แมลงวันก็บินถอยหลัง แมลงวันตัวอื่นก็ บินถอยหลังเมื่อรู้สึกถึงอันตรายเช่นเดียวกัน แมลงวันพยายามบินถอยหลังอีกครั้ง แต่คราวนี้ดูจะช้าไปหน่อย แล้วถ้าบินตรงไปข้างหน้าตอนถูกโจมตีจะเป็นอย่างไร โอ้ยบินอย่างนี้ก็ตายสิครับท่านผู้ชม แล้วทำไมเวลาแมลงวันโดนโจมตีถึงได้บินถอยหลัง
เมื่อแมลงวันรู้สึกถึงอันตรายที่กำลังจะมาถึง ปีกของมันจะขยับจากหลังไปหน้า เพื่อพาตัวเองให้รอดพ้นจากอันตรายทำให้ตัวของมันเอียงไปด้านหลังนะครับ จากนั้นขาหน้าของมันก็จะยกขึ้นแล้วตามด้วยขาหลังทำให้มันดูเหมือนว่าบินถอยหลังนะครับ ก่อนที่มันจะกลับมาบินในสภาพที่เป็นปกติอีกครั้งหนึ่ง